รู้ไหม พีดีเฮ้าส์ ให้บริการอะไรบ้าง ไปดูกัน อยากรู้ คลิกเลย นี่ไงการให้บริการสร้างบ้านของ พีดีเฮ้าส์ สถานที่บริการ รับสร้างทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัด และมีแบบบ้านให้เลือกกว่า สองร้อย แบบ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ การบริการทั่วไป ขออนุญาตปลูกสร้าง ขอเลขที่บ้าน ขอติดตั้งมิเตอร์ประปา ไฟฟ้า ชั่วคราว ถาวร บริการขอสินเชื่อจากธนาคารชั้นนำ การรับประกัน รับประกันโครงสร้างหลัก ยี่สิบ ปี รับประกันงานทั่วไป หนึ่งถึงสอง ปีเต็ม การจองสร้างบ้าน เริ่มต้นที่ สามหมื่น บาท ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การทำสัญญา ระยะเวลาก่อสร้าง เริ่มนับตั้งแต่วันทำสัญญา และชำระค่างวด การชำระเงิน แบ่งชำระตามงวดงานก่อสร้าง การค้นหาแบบบ้าน เลือกดูแบบบ้านในเว็บไซต์ ค้นหาจากตรงไหน อยากรู้ มาดู คลิกเข้ามาก็เจอเลย มาระบุความต้องการก่อน จำนวนชั้น ห้องนอน ห้องน้ำ ราคา ขนาดที่ดิน แล้วคลิกค้นหาแบบบ้าน หรือถ้าอยากดูแบบบ้านอื่นๆ ก็กลับมาคลิกแบบบ้าน พีดีเฮ้าส์ ที่แถบสีเขียวด้านล่าง เลื่อนดูแบบบ้านยอดนิยม แบบบ้านใหม่ หรือแบบบ้านที่เราแบ่งหมวดไว้ Earth Home Series Fire Home Series Water Home Series Metal Home Series Wood Home Series หรือจะไปดูที่ผลิตภัณฑ์และบริการ เลือกแบบบ้าน ก็มีแบบบ้านให้คุณเลือก ชอบแบบไหนก็เข้ามาคุยรายละเอียดกับเรา เราพร้อมให้บริการ